ตอนที่ 748 เสน่ห์ของโจแอนนา ซูผิงเรียกโจแอนนาและขอให้เธอนำจระเข้เขียวออกไป ผมบลอนด์ของโจแอนนาดึงดูดความสนใจของฟีลัสทันทีที่เธอปรากฏตัว เขามองเธอด้วยดวงตาเบิกกว้าง โจแอนนามีท่าทางไม่แยแส แรงกดดันของเทพที่เธอปลดปล่อยออกไปทำให้จระเข้เขียวกลัวเกินกว่าจะต้านทาน เธอเพียงพยักหน้าให้ซูผิงโดยไม่พูดอะไรสักคำ ฟีลัสสะบัดหัวเพื่อออกมาจากความหลงใหลหลังจากที่โจแอนนากลับไปที่ห้องอสูร ลูกค้าคนอื่นๆในร้านก็ตกตะลึงจนพูดอะไรไม่ออก มหัศจรรย์ ไม่ใช่อสูรแต่เป็นเธอ พวกเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงที่งดงามขนาดนี้มาก่อน ไม่แม้แต่อาลิส ดาราดังของดีอาร์จะมีผู้หญิงแบบนี้บนดาวเคราะห์ดวงนี้ได้ยังไง ให้ตายเถอะ เธอสวยจริงๆ เธอเป็นภรรยาของเจ้าของร้านเหรอ หรือเธอเป็นเจ้าของร้านตัวจริง ลูกค้ากระซิบกันอย่างตกใจ ความคิดที่ว่าเธอเป็นลูกจ้างถูกมองข้ามไป เธอสามารถทำเงินได้มากมาย โดยไม่ต้องใช้อะไรนอกจากใบหน้าของเธอ รูปลักษณ์มีความสำคัญมาก ไม่ว่าที่ไหน ทุกคนมองไปที่ซูผิงด้วยดวงตาอิจฉาอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเธอไม่ใช่เจ้าของร้าน เธอก็คงจะเป็นภรรยาของเจ้าของร้าน ซึ่งนั่นยิ่งทำให้หัวใจสลาย เธอสมควรได้รับอะไรที่ดีกว่านี้ ฟีลัสที่รู้ว่าอสูรของเขาถูกพาตัวไปในที่สุด เขาอดไม่ได้ที่จะถามซูผิงว่า เจ้าของร้าน เธอเป็นภรรยาของคุณเหรอ ทันใดนั้นเขาก็อิจฉาจระเข้เขียวของเขาที่มีโจแอนนาพาไป ไม่ใช่ ซูผิงไม่เคยสนใจที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเขา เขากล่าวว่า ค่าฝึกอยู่ที่100 ล้านต่อครั้ง ชำระเงินด้วย100 ล้าน ฟีลัสตัวสั่นและสติกระเจิดกระเจิงอย่างรวดเร็ว เขามองไปที่ซูผิงด้วยความตกใจ100 ล้านนั้นไม่มากเกินไปสำหรับเขา แต่ดูเหมือนว่าจะมีราคาสูงเกินไปสำหรับการฝึกฝน1วัน นั่นคือราคาสำหรับอสูรเพียงตัวเดียว เขาสามารถทำเงินได้ 1,000 ล้านทุกวัน ถ้าเขามีลูกค้า10รายและ 30,000 ล้านใน1เดือน นั่นเป็นรายได้ที่น่ากลัวสำหรับร้านขายอสูร แม้แต่ร้านที่มีชื่อเสียงถ้าจะบรรลุรายได้ที่น่าเหลือเชื่อนี้ ก็ต้องรวมรายได้ของสาขาทั้งหมดรวมกัน ไม่มีสาขาไหนสามารถสร้างรายได้หลักแสนล้านใน1เดือน เว้นแต่จะต้องอยู่ในทำเลที่ดีที่สุด และดูแลโดยผู้ฝึกสอนระดับสุดยอด ทำไมคุณไม่มีเงินเหรอ ซูผิงขมวดคิ้วกับปฏิกิริยาของฟีลัส ชายคนนี้อยู่สภาวะสมุทรและจะถูกมองว่าเป็นนักรบอสูรในตำนานบนดาวเคราะห์สีน้ำเงิน นักรบในตำนานทุกคนบนดาวเคราะห์สีน้ำเงินมีเงินนับหมื่นล้าน ก็ผมมีเงินแต่ราคานี้มันไม่ ฟีลัสค่อนข้างไม่เต็มใจ100 ล้านต่อวันเป็นค่าใช้จ่ายที่มากเกินไปสำหรับตระกูลโมเรโนเขาเรียนรู้ที่จะประหยัดทุกครั้งที่ทำได้ คุณคิดว่ามันแพงเกินไปเหรอ ซูผิงเลิกคิ้วและพูดอย่างเฉยเมย นี่ถูกเกินไปสำหรับการพัฒนาที่จะเกิดจากการฝึก คุณคิดว่าคุณสามารถไปที่ไหนก็ได้แล้วจ่ายเงิน100 ล้านเพื่อให้อสูรของคุณเรียนรู้ทักษะใหม่ๆหรือยังไง เขาค่อนข้างตรงไปตรงมา เขายังมั่นใจในคำพูดของเขา ราคาที่กำหนดโดยระบบต่ำเกินไป เขารู้ดีที่สุดว่าการฝึกฝนในร้านของเขานั้นถูกที่สุดสำหรับผลที่ได้รับ ร้านขายอสูรอื่นๆ ต้องให้ลูกค้าจ่ายเงิน 300-500 ล้าน เพื่อให้ได้ผลแบบเดียวกันในระยะเวลานาน ฟีลัสตกตะลึงไม่คิดว่าซูผิงจะพูดอย่างนี้ต่อลูกค้า ฉันเป็นลูกค้า ลูกค้าคือพระเจ้า นายรู้หรือไม่ว่าพระเจ้าหมายถึงอะไร เจ้าของร้านผมไม่ว่าอะไรที่จะต้องจ่ายหากการฝึกนั้นได้ผลจริงตามที่คุณอ้าง แต่ขอดูผลการฝึกก่อนได้ไหม ตอนนี้ผมจ่ายเงินมัดจำก่อนได้ไหม แม้ว่าทัศนคติของซูผิงจะไม่เป็นที่น่าพอใจ แต่เขาก็ยังไม่อยากจะจบการเจรจาในตอนนี้ ท้ายที่สุดแล้วการแข่งขันอสูรก็กำลังจะเริ่มขึ้น สาวผมบลอนด์ที่เขาเห็นในร้านของซูผิงไม่ใช่ภรรยาของซูผิง ดังนั้นเธอจึงน่าจะเป็นเจ้าของร้านที่แท้จริง หรืออาจเป็นน้องสาวของซูผิง ถ้าเธอเป็นน้องสาวของซูผิง ในที่สุดซูผิงก็จะกลายเป็นพี่เขยของเขาในที่สุด ฟีลัสตั้งใจแน่วแน่ที่จะใช้เงินในร้านค้านี้มากขึ้นเพื่อเธอคนเดียว หวังว่าจะได้เป็น VIP เพื่อที่จะได้ไปเที่ยวกับเธอบ่อยขึ้น คุณต้องการจะจ่ายส่วนที่เหลือในทีหลังอย่างนั้นเหรอ ซูผิงมองไปที่ชายหนุ่ม เขาค่อนข้างหล่อและดูเหมือนว่าเขาจะมีฐานะพอสมควร ซูผิงไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นคนธรรมดา ร้านนี้รับชำระเงินเต็มจำนวนเท่านั้น อย่ามาถ้าคุณไม่มีเงิน คุณสามารถออกไปพร้อมกับอสูรของคุณได้ในตอนนี้ ถ้าคุณคิดว่ามันแพงเกินไป ซูผิงประกาศอย่างเย็นชา ตอนแรกซูผิงคิดว่าชายคนนี้รวย เพราะเขาได้บอกชื่อสกุลของเขา แต่กลับกลายเป็นว่าเขาจน แม้ว่าเขาจะไม่ได้จน แต่เขาก็ใจแคบมาก นักรบอสูรสภาวะสมุทรไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงิน100 ล้านสำหรับการฝึกอสูร เขาสมควรที่จะเป็นนักรบอสูรจริงๆหรือ รอเดี๋ยว ฟีลัสร้องอย่างรวดเร็วเมื่อซูผิงกำลังจะเรียกอสูรของเขา มันน่าขายหน้าเกินไป ผู้หญิงสุดสวยคนนั้นพาอสูรของเขาไปเมื่อครู่ก่อนหน้านี้ เธอจะคิดยังไงกับเขาถ้าซูผิงบอกให้เธอพาอสูรออกมา เขารู้สึกอายเมื่อนึกถึง แค่100 ล้านผมจ่ายได้ ผมแค่เคยชินกับการผ่อนชำระที่อื่น ฟีลัสยิ้ม แม้ว่าเขาจะไม่พอใจซูผิงก็ตาม ท้ายที่สุดมันค่อนข้างธรรมดาที่จะจ่ายเงินดาวก่อน เมื่อการฝึกฝนเสร็จสิ้นลง อย่างไรก็ตามซูผิงก็เจ้ากี้เจ้าการเกินไปที่เรียกร้องให้จ่ายเงินเต็มจำนวน แต่อย่างไรก็ตามฟีลัสก็นึกถึงผู้หญิงผมบลอนด์ที่เขาตั้งใจจะไปจีบ เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ความคิดที่ดีที่จะผิดใจกับซูผิงในขณะนี้ จ่ายเงิน ซูผิงกล่าวอย่างเฉยเมย ริมฝีปากของฟีรัสกระตุกเมื่อเห็นใบหน้าของซูผิง เขาจ่ายเงินในฐานะลูกค้า แต่ดูเหมือนว่าเขาจะติดหนี้ซูผิงซะอย่างนั้น แต่เขาก็นิ่งไว้เพราะเห็นแก่สาวสวย นอกเหนือจากพ่อแม่ของเขา สิ่งที่ผู้ชายจะไม่มีวันปล่อยมือคืออสูรและผู้หญิงสวยๆ ฟีรัสเกือบจะคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์ แต่เขาเพิ่งตกหลุมรักผู้หญิงอีกคนเมื่อตะกี้ ซูผิงได้รับการแจ้งเตือนการโอนเงินในฐานะมนุษย์เหมือนกัน เขาสามารถบอกสิ่งที่อยู่ในใจของฟีรัสได้อย่างง่ายดาย หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่พนักงานแสนสวยอย่างโจแอนนาจะดึงดูดลูกค้า มันเป็นหนึ่งในผลประโยชน์ของการจ้างเธอเป็นพนักงาน เขาไม่สามารถหยุดโจแอนนาให้ปล่อยเสน่ห์ของเธอได้ ถึงกระนั้นเขาก็พูดได้เพียงว่าผู้ชายคนนี้หวังสูงเกินไป โจแอนนาได้เห็นยอดฝีมือและอัจฉริยะนับไม่ถ้วนในดินแดนอาเคียน เธอภาคภูมิใจเกินกว่าจะยอมรับคนเหล่านี้ นอกจากนี้เธอเป็นเทพ เธอถือว่ามนุษย์เป็นเพียงมดเท่านั้น ใครหน้าไหนจะสนใจมด แม้ว่ามดตัวนั้นจะใช้เงินในร้านเพื่ออวดความมั่งคั่ง แต่เธอจะไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ซูผิงจะไม่บอกเขาอย่างแน่นอน โจแอนนาได้มีส่วนร่วมในฐานะพนักงานโดย โจแอนนาได้มีส่วนร่วมในฐานะพนักงานดึงดูดลูกค้าอย่างเช่นผู้ชายคนนี้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วคุณกลับไปเลยก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยมารับอสูรของคุณ ซูผิงพูดอย่างเป็นกันเอง ตกลง ฟีรัสพยักหน้าจากนั้นเขาก็คิดอะไรบางอย่างและพูดว่า เจ้าของร้านคุณลืมใบเสร็จรับเงินหรือเปล่า ร้านนี้ไม่แจกใบเสร็จ ผมจะจำคุณไว้และมอบอสูรของคุณคืนเมื่อคุณกลับมา ซูผิงกล่าว ฟีรัสตกตะลึง ไม่มีใบเสร็จรับเงิน เกิดอะไรขึ้นถ้านายปฏิเสธว่านายเอาอสูรของฉันไป เจ้าของร้าน เรากำลังพูดถึงเงิน100 ล้าน อย่างน้อยได้โปรดเขียนบันทึกให้ผมด้วย ฟีรัสอดไม่ได้ที่จะพูด คุณคิดว่าผมจะหลอกคุณด้วยเงินแค่100 ล้านเหรอ คุณสามารถกลับมาที่นี่ได้ตลอดเวลา ร้านของผมจะไม่ไปไหน ซูผิงกรอกตา ระบบไม่เคยออกใบเสร็จ เขาให้ใบเสร็จรับเงินบนดาวเคราะห์สีน้ำเงิน เพราะเขาคุ้นเคยกับเอกสารและสามารถทำขึ้นมาได้ ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่อยากเสียเวลาไปขอใบเสร็จรับเงินจากสำนักภาษี ฟีรัสต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่แล้วเขาก็กลั้นไว้ มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะไม่มีการให้ใบเสร็จ อย่างไรก็ตามเขาได้จ่ายเงินไปแล้ว และร้านของซูผิงก็อยู่ที่นี่ ไม่น่าจะหายไป เขาจึงคิดอยู่ครู่หนึ่งและตัดสินใจปล่อยมันไป ก็มันเป็นนิสัยอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้มาจากร้านอื่น ช่างมันเถอะ ฟีรัสกระแอมไอหัวเราะอีกครั้ง ซูผิงพูดโดยไม่แม้แต่จะมองหน้าเขา ประตูอยู่ตรงนั้น ฟีรัสรู้สึกเหมือนอยากจะอาเจียนเป็นเลือด ทัศนคติของเจ้าของร้านนี้แทบจะทนไม่ไหว เขากัดฟันเบาๆ ตั้งใจแน่วแน่ที่จะโต้เถียงกับซูผิงต่อหน้าหญิงสาวสวยในวันรุ่งขึ้น หากการฝึกฝนกลับกลายเป็นว่าไม่น่าพอใจ จากนั้นเขาก็จะไม่เรียกร้องค่าชดเชยใดๆ แล้วปล่อยมันไปเพื่อแสดงความเท่ต่อหน้าผู้หญิง ผู้ชายหล่อที่สุดตอนไหน ตอนพวกเขาไม่สนใจเรื่องเงิน เขาเยาะเย้ยในความคิดแล้วก็จากไป ซูผิงไม่สนใจสิ่งที่เขาคิด เขามองไปที่ลูกค้าที่เหลือ และถามว่า คุณต้องการอะไรครับ ลูกค้าทั้งสามมองหน้ากันอย่างสับสน พวกเขาเป็นนักรบอสูรเช่นกัน แต่ไม่เหมือนฟีลัส พวกเขาไม่ได้อยู่ในตระกูลใหญ่ใด ๆ ในขณะที่ตระกูลโมเรโนของฟีลัสในวอลเฟตนั้นทรงพลังมาก มีเพียงแค่ทายาทจากตระกูลดังกล่าวเท่านั้นที่สามารถไล่ตามสาวสวยด้วยเงิน100 ล้านได้สำหรับพวกเขา พวกเขาจะเก็บเงินและซื้อมังกรอัศนีบาทสวรรค์ในวันรุ่งขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นลูกค้าทั้งสามคนก็บอกลาซูผิง และสัญญาว่าพวกเขาจะมาที่นี่ในวันรุ่งขึ้น ซูผิงมองพวกเขาออกไป เมื่อเขากำลังจะปิดประตู ลูกค้าก็เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับมังกรอัศนีบาทสวรรค์ พวกเขาเองก็ต้องจากไปหลังจากรู้ว่ามังกรจะไม่สามารถใช้ได้กว่าจะถึงวันพรุ่งนี้ เมื่อเขาเห็นว่าไม่มีลูกค้าแล้ว ซูผิงก็ปิดร้าน เป้าหมายหลักไม่ใช่เพื่อฝึกฝนอสูรของฟีรัสอย่างแน่นอน เขากำลังพิจารณาว่าจะเลื่อนขั้นบริการในร้านของเขายังไง รวมถึงการเสริมความแข็งแกร่งให้กับโครงกระดูกน้อย และอสูรตัวอื่นๆของเขา เขายังวางแผนที่จะใช้ประโยชน์จากหนังสือไหวพริบอสูรที่เขาเพิ่งได้รับมา อสูรระดับราชาตั้งแต่สภาวะสมุทรจนถึงสภาวะชะตากรรมสามารถผ่านการฝึกฝนปกติเท่านั้น เพื่อปลดล็อกตัวเลือกการฝึกฝนมืออาชีพ ฉันต้องพัฒนาอสูรสภาวะสมุทรที่มีไหวพริบสูงก่อน อย่างไรก็ตามการพัฒนาอสูรที่มีไหวพริบสูงนั้นยากและใช้เวลานาน มันคงเป็นการเสียเวลาอย่างมาก ถ้าฉันต้องพัฒนาอสูรของลูกค้า เว้นแต่พวกเขาจะจ่ายเงินมากพอ มันจะดีกว่ามาก ถ้าฉันสามารถพัฒนาโครงกระดูกน้อย และอสูรตัวอื่นๆ ของฉันให้ไปถึงสภาวะสมุทรแล้วฝึกฝนพวกมัน ท้ายที่สุดฉันจะไม่สูญเสียใดๆ ไม่ว่าจะลงทุนกับอสูรของตัวเองมากแค่ไหน ตอนที่ 749 บททดสอบสวรรค์ของสุนัขมังกรดำ ซูผิงมองไปที่อสูรของเขาในขณะที่ครุ่นคิด โครงกระดูกน้อยอยู่ในระดับ 9 ขั้นสูง มังกรเพลิงนรกยังอยู่ในขั้นกลาง สุนัขมังกรดำพัฒนาจากระดับ 9 ขั้นกลางเป็นขั้นสูง หลังจากถูกเจ้าแห่งถ้ำลึกต้อนจนจนมุม ส่วนอสรพิษม่วงนั้นยังอยู่ในระดับ 6 แม้ว่าจะมีพลังต่อสู้เท่าสภาวะสมุทรและมีไหวพริบสูง แต่ก็ยังห่างไกลจากสภาวะสมุทร ซูผิงไม่ได้ตั้งใจจะพัฒนาระดับของมันเช่นกัน ท้ายที่สุดยิ่งระดับต่ำการฝึกฝนก็ยิ่งง่าย เขาตั้งใจที่จะฝึกอสูรที่มีความสามารถสูงสุดเพื่อปลดล็อกบริการใหม่ๆของระบบ ถึงเวลาปลดผนึกมรดกมังกรที่ถูกผนึกไว้ในร่างของอสูรมังกรดำแล้ว ซูผิงคิด แน่นอนว่าเขายังไม่สามารถปลดผนึกได้ทั้งหมด มีผนึก9ชั้นอยู่ภายในสุนัขมังกรดำ มันสามารถทะลวงไปสู่สภาวะชะตากรรมขั้นสูงสุดได้หากพวกมันทั้งหมดถูกปลดปล่อย อย่างไรก็ตามการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของระดับนั้นแทบจะไม่สามารถแปลงเป็นพลังต่อสู้ได้ หากปราศจากการขัดเกลาอย่างเหมาะสม เป็นสาเหตุหนึ่งที่ซูผิงไม่ปลดผนึกระหว่างการทำสงครามกับเจ้าแห่งถ้ำลึก นอกจากนี้ในตอนนั้นเขายังเป็นเพียงแค่นักรบอสูรระดับ 9 และถึงแม้เขาจะปลดผนึกก็ตาม สุนัขมังกรดำก็จะไปถึงสภาวะสมุทรขั้นสูงสุดเท่านั้น การพัฒนาเพียงระดับเดียวจะไม่มีความสำคัญในสนามรบ สุนัขมังกรดำจะมีพลังงานเพิ่มขึ้นเพียง10 เท่าหลังจากไปถึงสภาวะสมุทร มันจะถูกศัตรูของสภาวะชะตากรรมจัดการได้อย่างง่ายดาย แกจะเป็นอสูรระดับราชาตัวแรกของฉัน ซูผิงเข้าใกล้สุนัขมังกรดำและวางมือบนหัวของมัน สุนัขมังกรดำสับสน พลังวิญญาณมังกรที่ซ่อนอยู่ภายในร่างกายถูกดึงออกมา มันเปล่งแสงสีทองซึ่งแผ่กลิ่นอายของมังกรออกมาด้วย ทำลาย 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 ซูผิงทำลายผนึกสี่ผนึกติดต่อกัน ร่างกายของอสูรเปล่งพลังงานออกมาอย่างท่วมท้น ขนของมันนุ่มลื่นราวกับแช่น้ำมาหมาดๆ ขนย่อมๆเรืองแสงจากด้านล่างกลายเป็นสีทอง นั่นคือการตื่นของสายเลือดมังกรล้างสวรรค์ ในร่างกายของมันสุนัขมังกรดำแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผนึกถูกปลดออก ในไม่ช้าก็ทำลายขีดจำกัดและพุ่งขึ้นสูงสภาวะสมุทรขั้นสูงสุดอย่างรวดเร็ว ดวงตาของสุนัขมังกรดำกลายเป็นสีทองอร่ามราวกับดวงดาว มีความสับสนเล็กน้อยในดวงตาของมัน ไม่เพียงแต่สายเลือดมังกรที่ซ่อนอยู่จะตื่นขึ้นเมื่อผนึกถูกปลดออกเท่านั้น ข้อมูลพันธุกรรมบางอย่างก็ถูกส่งไปยังจิตใจของสุนัขมังกรด้วย มันเป็นมรดกของมังกรล้างสวรรค์ที่บินอยู่บนทะเลทรายโบราณ ความทรงจำฝังลึกอยู่ในหัวของสุนัขมังกรดำทำให้รู้สึกเหมือนกับเป็นมังกรล้างสวรรค์ที่แท้จริง มันเริ่มแผ่แรงกดดันที่น่ากลัวของมังกรและทำให้มังกรเพลิงนรกก้มหัวลงและมองไปที่เพื่อนเล่นของมัน แรงกดดันมังกรที่ปลดปล่อยออกมาจากสุนัขมังกรดำนั้นดูน่าเกรงขามมากมากกว่ามังกรเพลิงนรก มังกรเพลิงนรกจะต้องตกใจและหวาดกลัว หากพวกมันไม่ได้มีนายคนเดียวกันและได้ต่อสู้ร่วมกันมาเป็นเวลานาน โครงกระดูกน้อยเหลือบไปมองสุนัขแต่ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดๆ อสรพิษม่วงก็ดูอยากรู้อยากเห็น ถึงกระนั้นมันก็เห็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวมามากเกินไปตั้งแต่เริ่มติดตามซูผิง แม้แต่อสูรร้ายสภาวะชะตากรรมก็ยังสั่นสะท้านด้วยความกลัวหากสุนัขมังกรดำปลดปล่อยกลิ่นอายมังกรออกมา พลังงานดังกล่าวเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ สายเลือดของมังกรล้างสวรรค์นั้นยิ่งใหญ่กว่าของระดับดวงดาว มังกรชราที่ถ่ายโอนมรดกให้สุนัขมังกรดำมีความสามารถสูงสุด มันยังไม่ได้กระตุ้นศักยภาพทั้งหมดของมัน เพียงแค่ไปถึงระดับดวงดาวในท้ายที่สุด ไม่เลว ซูผิงพยักหน้าอย่างพึงพอใจในขณะที่เขามองการเปลี่ยนแปลงของสุนัขมังกรดำ เขาดูสถานะอสูรของเขาอีกครั้ง ตระกูลมังกร1ใน 7ของสายเลือดปีศาจ ระดับสภาวะสมุทรขั้นสูงสุด พลังงานต่อสู้ 34.2 ไหวพริบกลางถึงสูง ทักษะพรสวรรค์ ทักษะว่องไวพื้นฐาน ทักษะสายเลือด เสียงคำรามสะเทือนสวรรค์ เงามืดขั้นกลาง ไฟมิติ ทักษะการป้องกันลม การป้องกันน้ำแข็ง การป้องกันไฟ การป้องกันดิน เกราะเทพสายฟ้า และอีกทักษะอื่นๆอีก 10 ทักษะ พลังต่อสู้ของมันเพิ่มขึ้นจาก 26 เป็น 34 นั่นคือการเพิ่มขึ้น 8 แต้ม ซูผิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แต่แล้วก็พบว่ามันเข้าใจได้ ท้ายที่สุดการพัฒนาจากขั้นระดับ 9 ขั้นสูงไปสู่สภาวะสมุทรจะมีผลต่อความแข็งแกร่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางทีอสูรอาจจะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากย่อยมรดก พลังต่อสู้ครั้งก่อนของสุนัขมังกรดำนั้นเป็นเรื่องปกติในสภาวะว่างเปล่า ท้ายที่สุดมันน่าทึ่งพอแล้วที่สามารถต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตสภาวะว่างเปล่าได้ อสูรสภาวะว่างเปล่าไม่ได้เป็นภัยคุกคาม เว้นแต่พวกมันจะมีความสามารถสูง รวมถึงพลังต่อสู้ที่เกินกว่าระดับของพวกมัน เงามืดขั้นกลางสามารถเปลี่ยนร่างของมันให้เป็นเงาได้ ดังนั้นมันจึงมีภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีทางกายภาพหรือพลังงานใดๆ ซูผิงรู้สึกทึ่งกับทักษะของสุนัขมังกรดำ ความสามารถทางสายเลือดทั้งสามนั้นทรงพลัง และสุนัขมังกรดำก็ยังไม่คุ้นเคยกับพลังใหม่หลังจากการปลดผนึกเหล่านั้น มันจะกลายเป็นอสูรสภาวะชะตากรรมเมื่อมันเข้าใจมรดกอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ซูผิงสามารถทำสัญญากับอสูรสภาวะว่างเปล่าได้เท่านั้น เขาจะต้องยกเลิกสัญญาถ้าเขาปลดผนึกที่เหลือออก ถึงเวลาฝึกและขัดเกลาแล้ว มันต้องย่อยพลังใหม่ นอกจากนี้ฉันสามารถสอนทักษะใหม่ของฉันให้กับอสูรได้ ซูผิงคิด เขาให้มันแค่ทักษะว่องไวพื้นฐาน เขาทำอย่างนั้นด้วยคู่มือการตรัสรู้เพื่อปลุกพรสวรรค์ ปัจจุบันซูผิงมีคู่มือการเร่งขั้นกลาง ซึ่งเป็นคู่มือการตรัสรู้ซึ่งสามารถปลุกพรสวรรค์ที่สองได้ คู่มือการเร่งขั้นกลางและทักษะว่องไวพื้นฐานนั้นเกี่ยวกับความเร็ว แต่พวกมันมีพื้นฐานมาจากกลไกที่แตกต่างกัน ดังนั้นพวกมันจึงสามารถแสดงทักษะทั้งสองอย่างที่ซูผิงทำได้ ซูผิงนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ทำไมสุนัขมังกรดำถึงไม่กระตุ้นการลงทัณฑ์ของสวรรค์ การบุกทะลวงสู่สภาวะสมุทรจะทำให้เกิดการลงทัณฑ์ของสวรรค์ เราต้องผ่านมันไปให้ได้เพื่อที่จะไปถึงสภาวะสมุทร อย่างไรก็ตามสุนัขมังกรดำอย่างไรก็ตามสุนัขมังกรดำเพิ่งมาถึงสภาวะสมุทรโดยไม่ต้องผ่านการลงทัณฑ์ของสวรรค์ใดๆ การลงทัณฑ์ของสวรรค์จะถูกยกเลิกชั่วคราว หากนายทะลวงผ่านในร้านนี้ ระบบกล่าวอย่างเฉยเมย ซูผิงไม่รู้จะพูดอะไร เขารู้สึกทึ่งกับระบบอีกครั้ง มันทำให้บททดสอบสวรรค์เป็นโมฆะได้ นี่มันสุดยอดไปแล้ว ซูผิงอดไม่ได้ที่จะถาม สุนัขมังกรดำจะทำให้เกิดการลงทัณฑ์ของสวรรค์หรือไม่ ถ้าฉันปล่อยให้มันเดินออกไปจากร้าน ระบบพูดอย่างไม่เป็นทางการ ใช่ แต่นายต้องพิจารณาว่าจะอนุญาตให้การลงทัณฑ์ของสวรรค์เกิดขึ้นในที่สาธารณะหรือไม่ นับประสาอะไรกับการอยู่ในบริเวณร้าน ซูผิงพูดไม่ออก มันเป็นความจริงที่การลงทัณฑ์ของสวรรค์จะถูกห้ามในวอฟเฟตนอกจากนี้ไม่มีใครจะทำอย่างนั้นได้ แม้ว่าจะต้องการก็ตาม ใครก็ตามที่ผ่านการลงทัณฑ์ของสวรรค์จะมีพลังเพิ่มเป็น2เท่า แต่ใครก็ตามที่ถูกทดสอบอาจจะถูกฆ่าตายเพราะมัน ถ้าอย่างนั้น อย่างน้อยฉันก็สามารถไปที่สนามบ่มเพาะสักที่ก็ได้ใช่ไหม ซูผิงพูดได้เพียงเท่านั้น ระบบไม่ปฏิเสธ ดังนั้นคำตอบจึงชัดเจน โดยไม่พูดอะไร ซูผิงเรียกอสูรของเขาทั้งหมด และทำสัญญาชั่วคราวกับจระเข้เขียวของฟีรัสในห้องอสูร จากนั้นเขาก็ขอให้โจแอนนาไปด้วย ไปกันเถอะ ทันทีที่พวกเขาไปถึงหลุมศพกึ่งเทพ ซูผิงก็ตรวจสอบกลิ่นที่คุ้นเคยของการลงทัณฑ์ของสวรรค์ เมฆมืดและสายฟ้าวาววับเริ่มรวมตัวกันเหนือหัวของพวกเขา การลงทัณฑ์สวรรค์ โจแอนนาตกตะลึงและสังเกตเห็นว่าสุนัขมังกรดำได้ทะลวงไปสู่สภาวะสมุทรแล้ว เธอตกใจเมื่อรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อสูรของซูผิงไปถึงสภาวะสมุทรตั้งแต่ที่ร้าน แต่ไม่มีการลงทัณฑ์ของสวรรค์ใดๆเกิดขึ้น ทำไมถึงมาเกิดที่นี่ อสูรทะลวงเข้าสู่สภาวะสมุทรโดยไม่ผ่านการลงทัณฑ์สวรรค์ เธอตกใจมาก เพราะมันบ่งบอกว่าซูผิงขัดขวางการลงทัณฑ์ของสวรรค์ไว้ จะมีใครขัดขวางการลงทัณฑ์ได้ หมายความว่าซูผิงหลอกสวรรค์ในโลกของเขา ความประหลาดใจของโจแอนนาเพิ่มมากขึ้น แม้แต่เทพสูงสุดในหลุมศพกึ่งเทพก็ไม่เคยไปถึงระดับสวรรค์ได้ เธอแค่ได้ยินมาว่ายังมีระดับสูงยิ่งกว่าเทพสูงสุด และนั่นคือสวรรค์ซึ่งควบคุมทุกความเป็นไปได้ในโลก สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งราวกับสวรรค์นั้นไม่สามารถจินตนาการได้สำหรับพวกเธอ โจแอนนาตั้งตาคอยที่จะไปดินแดนเทพอาเคียนตามที่ซูผิงสัญญาไว้กับเธอ แต่เธอเพิ่งมารู้สึกมั่นใจเอาก็ตอนนี้ ซูผิงมีผู้สนับสนุนที่สามารถหลอกสวรรค์ได้ การไปดินแดนเทพอาเคียนดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้ว ให้สุนัขมังกรดำจัดการเอง จากนั้นซูผิงก็ขอให้โครงกระดูกน้อยและโจแอนนาถอย เขาสามารถชุบชีวิตสุนัขมังกรดำได้ แม้ว่าจะถูกสายฟ้าผ่าก็ตาม ไม่จำเป็นที่ต้องช่วยมัน โจแอนนาเงยหน้าขึ้นและเห็นสุนัขมังกรดำอยู่บนท้องฟ้า ขนสีทองของมันและหางก็ยาวขึ้น มันปกคลุมไปด้วยแสงสีทองพร่ามัวที่ดูเหมือนกับภาพลวงตา เมฆมืดเหนือหัวของสุนัขมังกรดำนั้นกว้างใหญ่มาก โจแอนนาค่อนข้างตกใจกับสิ่งที่เธอเห็น เมฆปกคลุมเกือบ100 กิโลเมตร และยังคงขยายต่อไป 5 นาทีต่อมา รัศมีของมันไปถึง 150 กิโลเมตรแล้ว เมฆนั้นกว้างกว่าร่างนี้ของโจแอนนาตอนเธอผ่านการลงทัณฑ์ของสวรรค์เพื่อไปถึงสภาวะสมุทร แม้ว่าเธอจะไม่ได้ใช้วัตถุดิบหายากมากมายกับร่างกายนี้ หรือฝึกฝนทักษะเทพใดๆ แต่มันก็สืบทอดทางสายเลือดของเธอ ซึ่งมันเป็นเทพไททันอยู่ดี เลือดของเทพไททันเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะยกระดับความสามารถของเธอให้ถึงจุดสูงสุด และทำให้เกิดการก่อตัวของเมฆในรัศมี 100 กิโลเมตร ถึงกระนั้นสุนัขมังกรดำของซูผิงก็ยังแซงหน้าเธอ รัศมีของเมฆเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าสุนัขมังกรดำมีศักยภาพที่จะกลายเป็นเทพหลัก เทพหลักคืออะไร พวกเขาเป็นสุดยอดฝีมือ พวกเขาเป็นสุดยอดฝีมือ แม้กระทั่งในหลุมศพกึ่งเทพ เทพหลักเป็นอันดับสองรองมาจากเทพผู้ปกครองและเทพสูงสุด ซูผิงรู้สึกประหลาดใจพอๆกันที่ได้เห็นศักยภาพของสุนัขมังกรดำ จากนั้นเขาก็ตระหนักว่าอาจจะเป็นเพราะสายเลือดของมังกรล้างสวรรค์ที่เพิ่งถูกเปิดผนึก ท้ายที่สุดแล้วเผ่าพันธุ์มังกรล้างสวรรค์นั้นแข็งแกร่งกว่าระดับดวงดาวมาก หากสุนัขมังกรดำได้รับการปลดผนึกจนหมด และได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเพื่อปลุกพลังสายเลือดทั้งหมดของมัน มันอาจจะไปไกลเกินระดับดวงดาวและกลายเป็นเจ้าดวงดาว มันยังมีโอกาสไปถึงสภาวะสวรรค์อีกด้วย ในไม่ช้าเมฆก็รวมตัวกันอย่างสมบูรณ์และสายฟ้าก็ฟาดลงมาห่อหุ้มสุนัขมังกรดำ ซูผิงสังเกตจากระยะไกล ตรวจสอบบรรยากาศของการลงทัณฑ์ของสวรรค์